สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งค่ะพี่น้อง วันที่หนึ่งเป็นวันจันทร์ วันที่หนึ่งเดือนกันยาเนาะค่ะ เริ่มต้นมือใหม่ เริ่มต้นมือใหม่เดือนใหม่ค่ะ มือที่โชคดีมีชัยกันเนาะ มาเบิ่งประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ตาก็จะวางรัฐบาลไทยค่ะมื้อนี้คลิปนี้เนาะค่ะ คลิปนี้รัฐบาลไทยค่ะ เห็นอยู่นี่กับประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะ วันที่สิบหกที่ผ่านมา ของเจ๊ปากแดงก็ยังบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้อง ยังไม่หลุด เข้าไปอยู่ค่ะ วิ่งบนของเพิ่น วิ่งบนห้ากับเป็นห้า นี่ล่างเนาะ เจ๊ปากแดงค่ะ เฮามาไปต่อเดือนใหม่มือใหม่เนาะค่ะ ของรัฐบาลไทย กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็จะมีเจ๊ปากแดงค่ะ แนวทางของเจ๊ปากแดงลุงส่ง ดาดาพารวย อปอยเปตแล้วก็อน้อยนำโชค มีทั้งหมดห้าเซียนค่ะ ห้าท่านเนาะแนวทางรัฐบาลไทยของเพิ่นค่ะ ชอบของผู้ใดรอรับชม รับฟังแล้วก็ไว้แคปหน้าจอ ชอบเซียนใดอยู่ในใจของ เอฟ ซี เนาะค่ะ เซียนไหนอยู่ในใจของ เอฟ ซี ชอบคนไหน ในคลิปนี้ค่ะ เจ๊ปากแดง ลุงส่ง ดาดาพารวย อปอยเปต อน้อยนำโชค อ่า บอกไปแล้วสองรอบเนาะค่ะพี่น้อง เจตา สองรอบบอก เอฟ ซี ไว้ เจ๊ปากแดงนี่มาต่อรัฐบาลไทยมือนี้ค่ะ เอฟ ซี ของเจ๊ปากแดงค่ะ มาลุ้นกันมือแลง แนวทางใหม่ของเพิ่นวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะ เป็นวันจันทร์อ่ะวิ่งบนค่ะ วิ่งบนล่างเนาะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบน ล่างนี่เพิ่นวิ่งสี่ค่ะ วิ่งสี่สองตัวนี่สองหาสี่สามหางค่ะ โอ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนพี่น้อง ครับขอโทษขออภัย อ่าวิ่งบน บนสี่ ข้อยก็จนจะเว้าผิด เจ๊ตาจะเว้าผิดเขามาเร่งมอไซค์ใส่คลิปข่อย เอามาเบิ่งต่อนะคะมาเบิ่งต่อ สองตัว หกหางค่ะทั้งหมดล่างสาม บนสามเนาะ สองตัวสามหาง บนสี่สอง สี่หนึ่งสี่ศูนย์ วิ่งล่างสามล่างนี้กะสามหางค่ะ สามเก้า สามแปดสามเจ็ด สองหางค่ะสามตัวสี่สามแปดสามสี่สอง ของเจ๊ปากแดงค่ะ รัฐบาลไทยเป็นมือนี้บ่ายสี่โมงไปลุ้นกันเนาะค่ะ ไปลุ้นกันกับเจ๊ปากแดงหนึ่งกันยาเดือนนี้วันจันทร์เริ่มต้น เอฟ ซี ถ้าชอบเจ๊ปากแดงก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อกับเจ๊ปากแดง มือแรงเนาะค่ะบ๊ายบาย แคปหน้าจอเราไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อ ลุงทรงค่ะ ของลุงทรงรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจลุงทรงคือเก่าค่ะ หลุดแล้วหลุดเลยวันที่สิบหกหลุดวันที่หนึ่งไปใหม่วันใหม่เดือนใหม่เนาะค่ะลุ้นใหม่กันกับลุงทรงรัฐบาลไทยค่ะกราบขอบบุญขอบคุณลุงทรงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ลุงทรงรัฐบาลไทยค่ะ วิ่งบนล่าง สี่กับหนึ่งค่ะ บนล่างสี่กับหนึ่ง สองตัวนี่หกหางค่ะสี่สามสี่หกสี่เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เลขกันเพิ่นค่ะ เลขกัน กันสี่แปดสามเจ็ด จับตามองพี่น้องมีกันสี่แปดสามเจ็ดของลุงทรงสามตัวสามหางค่ะ หกสี่แปดหกสี่หก หกสี่เก้า วิ่งบน เพิ่นเด่นสี่ค่ะบนล่าง วิ่งบนล่างเพิ่นเด่นสี่เด้อค่ะวงกลมไว้ให้ของลุงทรงสามหางค่ะสองตัวเพิ่นเน้นสี่สามสี่หกสี่เก้า สามตัวนี้ท่อกันค่ะชอบก็จัดเนาะค่ะ พิจารณาเอาค่ะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ลุงทรงแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเนาะค่ะไปต่อกับลุงทรง ต่อไปค่ะ ดาดาพารวยคนสวยในช่อง มาแล้วค่ะ รัฐบาลไทย มาไปต่อกับคนสวยในช่อง ดาดาพารวย วันที่หนึ่งของเพิ่นค่ะ รัฐบาลไทย วิ่งรูดของดาดาให้มาวิ่งรูดดาดาค่ะเจ็ดกับแปด สองตัวสองหางค่ะ เจ็ดแปด หนึ่งเก้า สองหางหน่อยๆสามตัวค่ะสามตัวสองหางหกเจ็ดแปดศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ แคปหน้าจอค่ะไปต่อกับวัน วันนั้นที่หนึ่งมือนี้เนาะค่ะ วันจันทร์ ไปต่อกับดาดาพารวย คนสวยในช่อง ลุ้นกันต่อไปไม่มือไม่เนาะค่ะเดือนใหม่วันที่หนึ่ง หยิบจับลอตเตอรี่กันได้มีเวลาอยู่ค่ะ แต่โค้งสุดท้ายเนาะเป็นมือนี้เนาะค่ะ มือนี้ออกเจตาเอา แนวทางว่างตอนเช้าบายบาย พอท่านอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องอ้าวต่อไปอปอยเปตค่ะโค้งสุดท้ายอปอยเปตอปอยเปต มาลุ้นกันต่อไปใหม่เนาะค่ะอปอยเปตรัฐบาลไทยค่ะวิ่งเพิ่นให้มาหนึ่งกับหก สองตัวค่ะสองตัวสี่หางเด้อค่ะของเพิ่น สองตัวสี่หางหกเก้าหกสองหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งสองค่ะสามตัวนี่สี่หางสามหกเก้าสามหกสองสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งสอง วันที่หนึ่งค่ะสี่หางค่ะพิจารณาเอาชอบคู่ใดหางใดจัดไปค่ะของอปอยปิดรัฐบาลไทย มาไปต่อเนาะ สองตัวก็ยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ อ่า ตัวใดในใจจัดไป เพิ่นเน้นให้หางเดียวเด้อค่ะหกเก้า สามตัวก็เน้นหางเดียวค่ะพี่น้องสามหกเก้าจับตามองเด่นเท่ากันวิ่งของเพิ่นหนึ่งกับเก้าเด่นทอกันค่ะวงกลมไว้อปอยเปตค่ะไปต่อรัฐบาลไทยแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อ รัฐบาลไทยกับอปอยเปตเนาะ แคปหน้าจอเรามาไปต่อเป็นของผู้ใด อน้อยนำโชคอน้อยนำโชคนี่หลุดไปเด้อค่ะครั้งแรกของเพิ่นอ้าวหลุดครั้งแรกวันที่สิบหกที่ผ่านมาหลุดไป นี่ครั้งใหม่วันที่หนึ่งเดือนใหม่มือใหม่แล้วค่ะพี่น้องเนาะหลุดแล้วหลุดเลย หลุดวันที่สิบหกวันที่หนึ่งมาแล้วค่ะ ไปต่อมาลุ้นใหม่เนาะ กับออน้อยนำโชคค่ะกราบขอบบุญขอบคุณออน้อยนำโชคค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอา เอฟ ซี จับตามอง เอฟ ซี ของอน้อยนำโชครัฐบาลไทยมือนี้ห้ามพลาดเด้อค่ะ จับตามองโค้งสุดท้ายแล้ว ของอน้อยนำโชค เอฟ ซี จัด ไป ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง วิ่งบน บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะ ของอน้อยนำโชค บนวิ่งสองค่ะ สองตัวนี่เพิ่นให้มาสามหาง สี่สอง สองห้า สองหก สามตัวนี่สองหางค่ะ ห้าสองสี่ สองสี่สอง วิ่ง วิ่งล่างค่ะ วิ่งเจ็ด วิ่งล่างเจ็ด สองหางค่ะเพิ่นให้ล่าง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เป็นมือแรงบ่ายสี่โมงค่ะพี่น้องไปลุ้นกัน จับตามอง บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ วิ่งบนสอง วิ่งล่างเจ็ดค่ะ หางเดียวค่ะเพิ่นเน้นให้ สามตัวห้าสองสี่ สองสี่ค่ะ หางเดียว ล่างกับหางเดียวเจ็ดสองค่ะอน้อยนำโชคเอา เอฟ ซี แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับอน้อยนำโชคเนาะค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ มือนี้ออกเนาะวันที่หนึ่ง จับตามองกันแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ทั้ง เอฟ ซี แล้วก็หลายเซียนที่เอาแนวทางมาบ้างเนาะค่ะอน้อยนำโชคอปอยเปต แล้วก็ ดาดาพารวย ลุงทรงค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคดีตอนบ่ายสี่โมงค่ะ เป็นวันที่หนึ่งเนาะ รัฐบาลไทย มื้อนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ให้มีความสุข โชคดีตอนบ่ายเนาะ เดินทางไปไสไกลปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ โชคดีกันทุกคน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ